สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมของจำนวน หกถึงสิบ นะคะ สัป เอ่อ เมื่อวานเราก็เรียน ศูนย์ถึงห้า เนาะ วันนี้เราก็จะเรียน หกถึงสิบ นะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้เลย มาดู มาดูข้อที่หนึ่ง มาดูข้อที่หนึ่งกัน คำสั่งเขาว่าไง คำชี้แจงเขาว่า จับปลาแปดตัวจากอ่างแก้วใบใหญ่ ใส่อ่างแก้วใบเล็กสองใบ จะได้ อย่างละกี่ตัว เขียนจำนวนปลาใน ช่องสี่เหลี่ยมนี้ที่เป็นไปได้ทั้งหมดและวาดรูปปลาใน แก้ว ใบเล็กนี่ในนี้นะคะ อ่าต้องมาดูก่อนว่าปลามีกี่ตัวมี เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปลามีอยู่แปดตัว จะจัดยังไงให้มันลงตัวกันนะคะ โอเค อ่านักเรียนก็ สมมุติว่าตัวนี้เป็น เจ็ดตัว แล้วก็เอาอ่างนี้เป็นอ่างนี้เราจะให้เป็นเจ็ดอ่างนี้เราก็จะให้เป็น หนึ่งตัวแล้วกัน ก็จะรวมกันเป็นแปดใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ามาดูอ่างนี้ อ่างนี้คุณครูจะให้เป็น อ่างนี้คุณครูจะให้เป็นหก หกบวกกับอะไรได้แปด หกบวกกับ สอง นี่อ่างนี้ก็จะเป็นสองนะคะ พอมาอ่างนี้ อ่างนี้คุณครูก็จะให้เป็น ลดลงมาเป็น ห้า ห้าบวกอะไรได้แปด ห้าบวกสาม ได้แปด อ่ามาอ่างนี้ละคะ อ่างนี้ละจ๊ะ อ่างนี้ครูก็จะเอาสี่ สี่บวกกับอะไรได้แปด ก็สี่บวกสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่บวก สี่ได้ แปด อ่างนี้คุณครูก็จะให้เป็น สาม อ่างนี้คุณครูก็จะให้ เอ่อ เขาบอกว่า จะได้อย่างละกี่ตัว เขียนเป็นจำนวนปลาและวาดรูปปลาในอ่าง ใส่แก้วใบเล็กที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะ โอเค มันก็สามารถที่จะเป็นไปได้เนาะ อ่ะ อันนี้สาม สามบวกอะไรก็ได้ห้า ก็คือเอาสามไว้ในใจก็ กำนิ้ว กำนิ้วที่มือ อ้อ คุณครูอยากจะสอนในห้องเรียนจังเลย เรื่องอันนี้นะ เอาสามไว้ในใจกำมือไว้กำมือสองข้างไว้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนนับไปถึงแปดสามไว้ในใจสามแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ด แปดก็คือนับนิ้วนิ้วที่เราอันนี้ขึ้นมาเป็น กี่นิ้วก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือสามบวกห้า ได้แปด นี่ถ้าเราได้แบบนี้แล้วเราก็วาดปลาตัวเล็กๆในอ่างเช่นครูจะทำให้ดูนะอ่ะ หนึ่งตัว สองตัว นี่ครูทำเมาส์นะคะ สามตัว เออเออ สี่ตัว ห้าตัว หกตัว ปึ๊บปึ๊บ เจ็ดตัวอันนี้ในอ่างนี้มีเจ็ดนะแล้วก็ในอ่างนี้มีกี่ตัวมีหนึ่งก็วาดไปเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดอ่ะ เป็นปลานะปลาคุณครูนะ อ่าอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะก็ให้นักเรียนวาดปลาตัวเล็กๆลงในอ่างเล็กของเรานะคะแค่นี้เราก็ได้คำตอบแล้วค่ะงั้นนักเรียนอย่าลืมอย่าลืม วาดรูปปลานะคะโอเคมาดูตัวนี้กัน สังเกตภาพและเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม สังเกตภาพ กระต่ายอันนี้มีหกวงกลมใหญ่มีหกดังนั้นวงกลมเล็กก็ต้องสามต้องบวกกับอะไรแล้วได้หก ตัวนี้มีอยู่สามแหละเนี่ยกระต่ายพวกเนี้ยมันอยู่ข้างในสามตัวแล้วแล้วก็เหลืออีกกี่ตัวคะที่มันอยู่ข้างนอก ก็คือหนึ่งสอง สาม คือสามเลยเพราะว่าสามบวกสามยกสามอ่าข้างซ้ายให้นักเรียนยกข้างซ้ายขึ้นมาสามนิ้ว ข้างขวาขึ้นมาสามนิ้วแล้วก็นับรวมกันซิได้เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ได้หก พอดีเป๊ะเลยตามจำนวนของกระต่ายอ่ะมาดูรูปที่สองมาดูรูปที่สองนะคะมีลูกโป่งสีแดงอยู่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกโป่งสีฟ้าอยู่หนึ่งสองอ่ะมีอยู่สองนะดังนั้นเราก็ต้องนับก่อนเพื่อเนี่ยเราต้องนับลูกโป่งทั้งหมดก่อนเพื่อจะเอามาเขียนในวงกลมใหญ่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีอยู่เจ็ด ปึ๊บ สีแดงมีเท่าไหร่เราต้องแยกเลยทีนี้สีแดงมีอยู่เท่าไหร่คะที่เรานับเมื่อกี้มีอยู่ห้า สีฟ้ามีเท่าไหร่คะ สีฟ้ามีอยู่สอง นี่ ตามนี้เลย อ่ะข้อนี้ก็ให้นักเรียนทำเองนะคะทำเองนะ ข้อ อ่ะมาดูตรงนี้ หน้าสุดท้ายของวันนี้หน้าที่สี่สิบ สี่สิบ นะคะ หน้าที่สี่สิบนี่ก็คือง่ายๆเลยค่ะนักเรียน ให้นักเรียนดูเอาหก หก อะไรบวกกับอะไรแล้วจะได้หก ก็ สาม บวกสาม แล้วได้หก ตัวนี้ อันนี้มันไม่มีค่ะ คุณครูทำยังไง ก็เอาสองช่องนี้มาบวกกัน สามบวกหกได้เท่าไหร่ นักเรียนเอาหกไว้ในใจ ยกมือขึ้นมาสามนิ้ว เอาหกไว้ในใจ ยกมือขึ้นมาสามนิ้ว หก แล้วก็นับไปหก แล้วก็เจ็ด แปด เก้า นี่ก็เป็น เก้า อย่างนี้นะคะ เออ ตึก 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 โอเค นักเรียนก็ลองฝึกทำดูนะคะ ง่ายๆเลยในข้อนี้นะ ง่ายๆ ตั้งใจถาม ไม่เข้าใจให้ถามคุณครูนะคะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ของนักเรียน แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะยากนะ ถ้าเรานับเลขถึงสิบได้เราก็ทำได้นะคะนักเรียน อ่า ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะมาเริ่มเรียนเรื่องใหม่ การบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับ นักเรียนดูปุ๊บเขียนปั๊บอย่างเงี้ย ดูปุ๊บเขียนปั๊บอย่างเงี้ย ก็คือ เสียดาย อยากให้อยู่ในโรงเรียนด้วยกัน อยากเรียน อยากสอนแหละ นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ แค่เท่านี้ค่ะนักเรียน ทำสามหน้าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ